นี่ทุกคน อันนี้ของเล่นใหม่เว้ย ชัวร์คิดว่าผมเป็นสไปเดอร์แน่นอน คิดว่าผมเป็นสไปเดอร์แน่นอน สวัสดีทุกคนกันเลยครับ วันนี้ผม JourneyX1 วันนี้อยู่กับคลิปขโมย CBR 1000มาขับ วันนี้จะมาขับ CBR 1000 1วัน มาดูกันว่าจะเป็นยังไงมันจะดีหรือเปล่า ต่อจากคลิปก่อนนั้นน่ะที่ดีหรือไม่อ่ะ อันนี้ก็เป็นการขับจริงๆ มาดูกันว่า feel จะเป็นยังไง ถ้าขับถนนใหญ่ เจอกันทุกคน โอเคทุกคนนี่ <laughs> เราได้รถมาแล้ว <sighs> อย่าดราม่าเลยเว้ย กูไม่ได้ขโมยจริงๆทุกคน <laughs> ผมไม่ได้ขโมยจริง อันนี้แค่เป็นการขับรถให้พี่ไบรท์เฉยๆ เพราะว่าแกมี ถ่ายคลิปอะไรสักที่หลังมอ ก็ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง อึ๊บ นะเจ้าตัวขับ Lamborghini ไป โอเค ไปกันวู้ฮู้ ก็ อย่างที่ว่า ผมขออนุญาตเจ้าของรถเป็นอันที่เรียบร้อย เจ้าของรถก็เป็นคนอนุญาตแล้ว โอเค ก็ เรา feel ถนนใหญ่จะเป็นยังไง ผมว่าน่าจะกูดนะ ขับเละไกลแล้วจะบอก feel ได้ดีกว่าจริงๆว่าตอนขับที่ถนนใหญ่อะ เพราะ เราน้อยเราก็ได้ขับทุกเกียร์ไง ก็ลองอยู่ว่า เอ้ย feel มันดีนะเว้ยมัน smooth มากเลย แต่ผมก็ต้องขับถนอมถนอมรถด้วยเพราะว่า อย่างที่รู้ๆว่าพี่ไปสไปเดอร์วันแกเป็นคนที่ห่วงรถ ใช่เราก็ขับ เหี้ยไม่ได้ <laughs> แต่ถ้าเป็นรถเราเองเราจะขับยังไงก็ได้ถูกปะล่ะ แต่ก็นั่นแหละมันก็หมอบแหละถูกปะล่ะตัวพันยังไงมันก็หมอบอยู่แล้วแหละแต่ว่าอย่างที่ว่ามันอาจจะหมอบไม่สุดเหมือนพวกตัวพันรุ่นอื่นอะไรอย่างงี้ แต่มันก็หมอบแต่ว่ามันก็แอบขับสบายด้วยเฮ้ย CBR พันเนี่ย แต่ผมว่านะเว้ยถ้าขับสภาพรถติดอย่างเงี้ย ก็ น่าจะเหนื่อยแหละเนาะมันก็ร้อนตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกถึงความร้อนของ CBR พันละ แต่มัน smooth นะผมรู้สึกมันขับนุ่มมากขับดีนะ โอ้โหตัวพันต่างกัน150จริงๆมันก็ต้องต่างอยู่แล้วแหละ <laughs> แต่มันก็ต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยทุกคน แต่ว่ามันก็มุดง่ายนะ ตัวพันถึงมันจะ body ใหญ่แต่ว่าด้วยความที่ว่าแฮนด์มันอยู่ ใต้แผงคอเนาะแบบมันก็อยู่ใต้กระจกรถเก๋งรถอะไรพวกนี้ด้วยมันก็เลยแบบผ่านสบายๆเห็นไหม รถผมไม่ได้นะ รถผมนี่อยู่ระดับเดียวกับพวกกระจกรถยนต์เลย ถือว่าดีตรงนี้แหละ จะได้ super sport sport ก็เพราะอย่างนี้แหละ แต่ตอนได้ sport touring ก็ <laughs> ทำใจ แต่ว่าเอาจริงนะขึ้นสะพานนี้ไม่ต้องระวังทุกคนเห็นเส้นปะ ผมไม่รู้เว้ยว่ามันเป็นอะไรน้ำมันหรือเปล่าแต่ว่า มันก็น้ำมันเยอะนะ คนที่อยู่แถวๆนี้ก็ว่ากันว่าสะพานกลับรถตรงเนี้ยหน้ามอกรุงอ่ะที่กลับรถไปที่มอกรุงน้ำมันมันเยอะเห็นไหม ผมไม่รู้มันคืออะไรผมก็ไม่อยากจะเสี่ยงโดนอ่ะ กลัวลื่นเว้ย มันตลอดทุกคนมันมีตลอดเลยนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม นี่ครับเข้ามามอกรุงเทพแล้ว <laughs> ผมว่าไปหลังมอคนคงตกใจแน่เลยแบบเอ้ยอะไรเนี่ยสไปเดอร์ไม่ใช่เหรอตอนแรกแป๊บแรกน่าจะแบบเอ้ยสไปเดอร์มาแล้วสิ่งรถสไปเดอร์พอผมมาถึงส่งเขาแบบ เฮ้ยอะไรเนี่ย คงงงอ่ะโอ้แต่เสียง shift down ดี เอ๊ะอะไรวะทำไมผมพูดเหมือนกำลังถ่ายรายการ ดีหรือไม่เลยไม่ใช่นี่เรามาขโมยรถสไปเดอร์ครับ โอ้อะไรเนี่ยปิดถนนด้วย ทุกคน แต่ผมพูดจริงๆนะ ตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกถึงความร้อน ไอ้เหี้ย ร้อนด้วย มันก็อุ่นๆเท้าดีนี่ขนาดผมใส่ ข้อสั้น เอ้ยทุย ข้อยาวแบบยาวโคตรๆอ่ะถุงเท้าอ่ะแล้วก็ รองเท้าข้อสูง ยัง อันนี้เลยร้อนเลยเนี่ย เชื่อเลยว่าต้องใส่พวกแบบข้อสูงแต่ทำไมผมรู้สึกผมร้อนตรงปลายตีนวะ ทำไมผมได้รู้สึกร้อนตรงข้อวะทุกคน ไอ้เหี้ยแปลกๆว่ะ คนอื่นเขาจะรู้สึกร้อนตรงข้อแต่ผมรู้สึกร้อนตรงปลายตีนอ่ะ กลัวไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย แต่รถพี่ไปแม่งขับดีว่ะ อยากได้สักคันจัง ชัวร์คิดว่าผมเป็นสไปเดอร์แน่นอนคิดว่าผมเป็นสไปเดอร์แน่นอน ก็ไม่เอะใจหมวกอะ แล้วผมติดกล้องมาด้วย ไม่มีใครรู้หรอก อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยอยู่ไหนกันวะ เจอละ จอดนี้ได้ปะ โอเค ถึงหลังมอแล้วทุกคน เอื้อ ไม่ใช่สไปเดอร์ มาใหม่ครับขับ CBR 1000ครับ ฮะ ยังไม่ได้รีวิวเลย โก้ คุณในหมุมครั้งแรกคุณคิดว่าผมเป็นใคร
นึกว่าไปเห็นนิ่ง
ที่ซื้อจาก Shopee อะ
แต่นิ่งๆ
ๆใส่หมวกดำ
แล้วพอ ใส่หมวกดำแล้ว
ขายต่อให้ตังค์ดิเพราะของพี่มันแตกแล้ว
พอดูดีๆอ้าวไม่ใช่
พี่ซื้อมา700 กว่าบาท
ไม่ใช่รู้ได้ไงทำไมไม่ใช่
มันแตกแล้วเหลือสัก 400 ให้ตังค์
เอาใส่หมวกจัดวันไง
อ๋อจัดวัน
300ก็ได้
สไปเดอร์ตัวจริงต้องใส่หมวก
แล้วพี่ไปซื้อใหม่
HJC
ไอ้เหี้ยเหมือนสไปเดอร์เอ็กซ์เลยตอนแรกกะจะหมอบแดก CBR 1000แล้วเมื่อกี้ แม่งหันมาแม่งใครใส่หมวกคาร์บอน
ไม่มีประกันให้
ก๊อป AGV ไม่รู้ใช่ป่าวะ
กูเครียดเลยเฮ้อหมวกกูไม่ได้ก๊อปไอสัตว์ทรงมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
แล้ววันนี้น้าไปไหนอ่ะ
นี่ทุกคนอันนี้ของเล่นใหม่เว้ย เนี่ยมันแรง เฮ้ยยกได้ ดู ไอ้เหี้ย กูชอบอ่ะ ของเล่นใหม่มันโคตรสนุกเลย คือตอนนี้ก็ เราก็อยู่หลังมอโคตรนาน ทุกคนเห็นนั่นไหม ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นู่นใช่ป่าวะ
ใช่ นั่นแหละ
โคตรมืดประมาณหนึ่ง
ก็ถ้ามันมาที่นี่ ก็ตัวใครตัวมัน
คือหลังจากนี้เราจะไปนี่ทุกคนไปข้างหลัง มอใหม่ที่จอดรถใหม่ ก็น่าจะไปถ่ายอะไรกันนิดๆหน่อยๆก็จะเป็นไง รอดูเดี๋ยวรอดูเลย ตอนนี้ไอ้เฮียมันเล่นสกูตเตอร์มันว่าเล่นเลย
กันเค้ก
นั่นถึงเวลาย้ายถิ่นแล้วทุกคน โอเค เราไปจุดรวมพลใหม่กันดีกว่าทุกคน ว้า ก็เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ข้างหน้ามีอะไรเนี่ย อุบัติเหตุเหรอ อะไรวะเนี่ย เมื่อวานตอนมากันสับสนทางเข้ามากเลย อ่ะนี่ไงทางเข้า ฮ่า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  โอเค ถึงแล้ว นี่เรามาจอดกันเป็นอันที่เรียบร้อย อันนี้ R15 HP5
15เฮียอะไร
CBR 150ของผมเอง Monster 799
เอ้ยลืมปิดกุญแจ
R125 ADV 350 ตอนนี้ มีนั้นอีก
ก็ว่าไอ้เหี้ยมึงขับแม็กกี้มาแล้วใครขับไป
นินจา 650อันนี้เครื่อง
เอามาจอดเนี่ยคาวางเหมือนกัน
จิสโก้ พันตัวนี้โคตรแรง รอสไปเดอร์มา ผมว่าวิวมันสวยมากทุกคนดูดิ เห็นไหม วิวมันกูดด้วยเว้ย
ตูดใคร
เฮ้ยอะไรเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยพี่เปียก
เชี่ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยตูด กูเห็นอะไรเนี่ยตูด bye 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 ก็เดินดูอ่ะเขาเดินกลับสุดนี่ไม่ขับมอเตอร์ไซค์กลับกัน โอ้ยได้กลับแล้วเว้ยเอาอยู่ตั้งแต่บ่ายสามใหม่อย่างเงี้ยเรามาเลยนิดนึงแต่ก็บ่ายสามกว่า ยันตอนนี้วันนั้นสักทุ่มหนึ่งแล้วมั้ง6 โมงเกือบทุ่มแล้วอะ โคตรถูจัดเลย ก็ อาจจะมีเสียงอะไรนิดๆหน่อยๆรบกวนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ชิล เอ้ยก็ปิดได้อยู่นี่หว่ามันมืดเว้ยผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะปิดอ่ะ โอ้ย แต่ทำไมวันนี้รถไม่ค่อยติดน่ะ โอ้ย ดีแล้วรถไม่ติดอ่ะผมไม่อยากรถติดเลย รถติดแล้วแม่งหดหู่ ก็นั่นแหละคลิปนี้ก็เป็นคลิปขับ CBR 1000 1วัน ก็ ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่า ขโมยรถคนอื่นมาค่ะ <laughs> เฮ้ยมหัศจรรย์มากไม่มี รถเลยเหรอเฮ้ยรถไม่ติดได้ไงวะเป็นไปไม่ได้ เฮ้ยเป็นไปได้ไง มันก็เรื่อยๆมันก็ขับได้เรื่อยๆอ่ะ รถก็ไม่ได้ติดขนาดนั้น แต่ว่าผมปิดชิวไม่ได้แม่งมองไม่เห็นเห็นแค่ไฟท้ายแหละชิวหมวกผมมันมืดเกิน เราไปตั้งแต่บ่ายๆไงมันใส่ชิวดำ พอนี้ตกดึกเราก็ไม่ได้เปลี่ยนชิว เอาจริงคลิปนี้ก็ไม่น่ามีแล้วแหละผมว่ามันก็น่าจะจบประมาณนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวเอารถไปคืนเจ้าของละ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ เจอกันทุกคน วิว
เจอดีเจอนี่เจอนี่หากคุณชอบเจอนี่ให้กดติดตามเขาซะ